ธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยขอประสานท่านประธานส่งปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ค่ะเรื่องที่หนึ่งดิฉันขอประสานกรุงเทพมหานครสำนักการโยธา ศูนย์ก่อสร้างและบูรณะถนนสามเข้าปรับปรุงทางกลับรถใต้สะพานถนนสุวรรณภูมิสี่ฝั่งพื้นที่ลาดกระบังเป็นระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเมตรปัจจุบันมีสภาพชำรุดเสียหายเกิดอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมากค่ะเรื่องที่สองดิฉันขอประสานสำนักโยธากรุงเทพมหานคร ได้ซ่อมแซมสะพานไม้ข้ามคลองบึงขวางช่วงสามแยกคลองหนึ่งตัดคลองบึงขวางหลังนิติบุคคลอาคารชุดเคหะร่มเก้าแปดหลังอาคารสิบห้า สิบหกแขวงคลองสองต้นนุ่นได้ส่งหนังสือถึงสำนักงานเขตลาดกระบังได้รับการตอบกลับจากท่านผู้อำนวยการเขตว่ากรุงเทพมหานครไม่จัดสรรงบประมาณจึงไม่สามารถดำเนินการได้ดิฉันจึงขอประสานท่านประธานถึงสำนักงบประมาณกรุงเทพมหานครได้ลงพื้นที่สำรวจและแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนอย่างเร่งด่วนค่ะเรื่องที่สามค่ะดิฉันขอประสานกรุงเทพมหานครซ่อมแซมสะพานไม้ข้ามคลองหนึ่งช่วงซอยพัฒนาชนบทสองแยกหนึ่งแขวงคลองสองต้นนุ่นเคยหารือท่านประธานไปเมื่อวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองส่งหนังสือติดตามไปทางสำนักงานเขตลาดกระบังเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยสิบสามได้รับคำตอบว่าไม่ได้รับงบประมาณเช่นเดียวกันค่ะเรื่องที่สี่ดิฉันได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในหมู่บ้านนครินทร์การ์เด้นซอยร่มเกล้า สิบเก้าทับหนึ่งแขวงคลองสามประเวศเขตลาดกระบังว่ามีผู้ลักลอบเผาขยะบริเวณพื้นที่ว่างเปล่าด้านท้ายนอกหมู่บ้านสร้างปัญหาด้านมลพิษเป็นอันตรายต่อสุขภาพมาอย่างต่อเนื่องยาวนานจึงขอให้เจ้าหน้าที่สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครดำเนินการแก้ไขให้ประชาชนด้วยค่ะเรื่องที่ห้าขอประสานกรุงเทพมหานครสำนักอนามัยเข้าควบคุมจำนวนสุนัขจรจัดในพื้นที่เคหะร่มเกล้าลาดกระบังที่มีเป็นจำนวนมากสุนัขขึ้นไปอาศัยบนอาคารที่อยู่อาศัยไม่ถูกสุขลักษณะเป็นอย่างยิ่งดิฉันจะส่งหนังสือเพิ่มเติมถึงท่านประธานต่อไปค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ต่อไปเชิญ